สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่เรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick A Card ดวงรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราไพ่เลือกทั้งหมด สาม กอง กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง และกองที่ สาม ค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยค่ะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิ เลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด จากนั้นเรามาฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่สองถ้วยค่ะ Temperance ค่ะ หนึ่งดาบนะคะ The Emperor ค่ะ แล้วก็ไพ่สิบไม้เท้าค่ะ ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เป็นวันที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ หรือว่าเหตุการณ์ในชีวิตของคุณ หรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่าง หรือการ สิ่งใดๆที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะคำว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่เป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเอ่อเข้าที่เข้าทางแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ต้องเล่าก่อนเลยค่ะว่าพลังงานที่หนึ่งขึ้นมาแบบนี้ค่ะว่าพลังงานที่หนึ่งบอกว่าวันนี้คนที่เคยเป็นศัตรูหรือคนที่ไม่คนที่เคยแบบว่าไม่ถูกกับเรา หรือคนที่เคยแบบว่ารู้สึกไม่ดีกับเรา หรือคนที่อาจจะเคยมีเรื่องมีราวต่อกันนะคะ อาจจะกลับมาคืนดีกัน หรือว่าอาจจะกลับมาคุยกับคุณ หรือว่ากลับอาจจะกลับมาลักษณะเหมือนกับว่า มาเป็นมิตรกับคุณ ทีนี้ในตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเอ่อให้รักษาระยะห่างไว้นิดนึง เพราะว่าเรื่องกระทบกระทั่งในในครั้งก่อน หรือว่าปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ย บางทีมันต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข หรือบางทีอ่ะมันก็เป็นเหมือนกับการกลับมาด้วยหน้าที่นะคะ หรือว่าการกลับมาด้วยเหตุจำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เราก็แค่ว่าเปิดใจรับนะคะ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ให้โอกาส แต่ว่าเราก็ไม่เขาเรียกว่าต้องมีระยะห่างเพื่อบางทีมันเกิดจากมันอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันต่อ แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้มีปัญหาอื่นตามมา อันนี้เป็นพลังงานที่หนึ่งนะคะ พลังงานที่สองบอกว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้คุณมีเรื่องอะไรที่แบบ ต้องการความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็อาจจะบอกสามารถเหมือนกับบอกคนอื่น บอกคนนู้นคนนี้หรือขอความช่วยเหลือจากใครได้ ก็จะต้องบอกว่าอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนมีสิทธิอำนาจเข้ามามีบทบาท หรือมาช่วยให้การให้ให้แนวทาง หรือว่าให้อำนาจในการตัดสินใจ หรือว่ามาทำให้เขาเรียกว่ามาให้ไอเดียให้ความคิดทำให้คุณเกิดการเปลี่ยนแปลง หรือเกิดเอ่อความเขาเรียกนะเกิดทางออกที่ดี แล้วทำให้การงานของคุณน่ะประสบความสำเร็จค่ะ ต้องบอกแบบนี้เลยเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องบอกว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งอ่ะ เหมือนคุณในในวันนี้คุณต้องพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามหน้างาน พร้อมจะปรับเปลี่ยนตามคำแนะนำ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตามความต้องการของของคนที่มีสิทธิอำนาจมากกว่า หรือความต้องการของผู้ใหญ่ ทีนี้ในการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนในตรงนี้เขาบอกว่ามันไม่ได้แตกต่างจากของเดิมสักเท่าไหร่หรอก มันก็คือใกล้เคียงหรือว่ามีมีเป็นเขาเรียกนะ อาจจะเป็นทิศทางเดียวกัน เพียงแต่ว่าทำให้มันเกิดความชัดเจน แม่นยำสำเร็จ หรือว่ามีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดการต้องปรับเปลี่ยนอะไร หรือว่าเกิดการต้องพลิกแพลง หรือว่า แก้ไขตามสถานการณ์ต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้คล้อยตามผู้หลักผู้ใหญ่หรือคล้อยตามคำแนะนำนะคะเพราะว่ามันจะเป็นอาจจะเป็นทางลัดที่จะทำให้งานสำเร็จโดยเร็วหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แบบว่าช่วยให้เหมือนกับผู้ใหญ่มีมาแบ็คเราแล้วก็มีสิทธิอำนาจแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นสำหรับคนที่ค้าขาย หรือวันนี้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือเป็นฟรีแลนซ์ทั้งหลายวันนี้เหมือนกันค่ะคุณอาจจะต้องมีการเจรจามีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีเรื่องของการต่อรองราคาทั้งหมดและทั้งมวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะใช้หลักการความซื่อสัตย์แล้วก็ใช้หลักการความเป็นมิตรค่ะแล้วคุณจะสามารถปิดยอดและปิดจ็อบได้อย่างสวยงามอย่างแน่นอนสำหรับคนที่มีราคาตายตัวอาจจะต้องใช้การให้ของแถมไปหรือว่าใช้การบริการพิเศษนะคะเช่นรอยยิ้มหรือว่าแถมน้ำซุปไปหรือว่าแถมอะไรไปนะคะที่ทำให้เอ่อเหมือนกับลูกค้ารู้สึกดีหรือว่ากลายเป็นลักษณะของการเอาใจใส่หรือการดูแลนะคะก็จะทำให้มีลูกค้ากลับมาอีกอย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะต้องบอกก่อนว่าใครที่เริ่มในการเปลี่ยนงานนะคะเพิ่งจะปรับเปลี่ยนเอ่อเรื่องที่ทำงานหรือว่าเพิ่งเริ่มงานใหม่ต้องบอกเลยค่ะว่าจะได้รับการต้อนรับการการต้อนรับหรือการตอบรับที่ดีจากเพื่อนร่วมงานหรือจากหัวหน้าหรือจากผู้บังคับบัญชานะคะสำหรับคนที่กำลังมีความคิดจะเปลี่ยนงานแล้ววันนี้อาจจะมีในเรื่องของการสัมภาษณ์หรือการเจรจาตั้งใจให้ดีค่ะตั้งใจให้ดีเลยนะคะแล้วก็พูดคุยให้ดีแล้วก็ถามรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะแล้วอาจจะมีผลในการตัดสินใจในการเรื่องของการจะปรับเปลี่ยนหรือไม่ปรับเปลี่ยนในอนาคตค่ะอ่ะเดี๋ยวดูพลังไพ่พระพิฆเนศกัน ว้าว วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่ามันมีเรื่องของการโยกย้ายการปรับเปลี่ยนหรือมันมีบางอย่างมันไม่ได้เป็นไป fix หน้างานตามที่เราเคยเป็น มันอาจจะมีอะไรที่แบบเข้ามาในแต่ละเข้ามาในแต่ละช่วงของแต่ละวันแล้วมันทำเหมือนกับว่า เออมันเป็นแค่ว่าอะไรนะมันไม่มันไม่มันไม่ใช่งาน routine มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปตามปกติอาจจะมีเหตุหรือมีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าทุกอย่างมันสามารถควบคุมแล้วก็จัดการแล้วก็ไปได้ทีนี้ฝากสำหรับคนที่เป็นหัวหน้าคุณอาจจะต้องตั้งสตินิดนึงหรือว่าคุณอาจจะต้องพลิกแพลงหน้างานหรือว่าต้องแบบเออเขาเรียกนะลงไปโอบอุ้มลูกน้องนะคะให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนแล้วก็ผ่านไปได้ทั้งหมดและทั้งมวลในวันนี้ขอให้มีความซื่อสัตย์มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ที่จะรักษาผลประโยชน์หรือว่าทำให้เป้าหมายนั้นนะสำเร็จในขณะเดียวกันก็อย่าลืมที่ต้องดูแล take care คนที่อยู่ในทีมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยค่ะแล้วรับรองว่าวันนี้สำเร็จอย่างแน่นอนแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้นะคะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการโยกย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการก้าวย่างหรือการก้าวผ่านทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นมีความเข้าใจชีวิตมากขึ้นมีความสามารถมากขึ้นเรียนรู้อะไรใหม่มากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้ทุกคนแบบเปิดใจค่ะแล้วก็จะได้พบกับสิ่งใหม่ๆมิติใหม่ๆมุมมองความคิดใหม่ๆหรือเรื่องใหม่ๆที่เข้ามาแล้วทำให้เรารู้สึกแบบดีขึ้นเก่งขึ้นนะคะหรือว่า มีคุณภาพมากขึ้นค่ะก็ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่หนึ่งนะคะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองนะคะคุณได้ไพ่ Hanged Man ค่ะสองเหรียญค่ะแปดถ้วยค่ะอัศวินถือถ้วยแล้วก็ไพ่ Devil นะคะต้องบอกว่าวันนี้อาจจะยังต้องทำอะไรเดิมๆแบบเดิมๆลักษณะเดิมอยู่นะคะหรือในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าบางอย่างที่เพิ่งทำจบไปอาจจะยังต้องประคับประคองพร้อมกับเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆลักษณะเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่าเอ่อประคองสถานการณ์หรือว่าทำหลายๆอย่างทำช่วงนี้กองที่สองมันจะมีเรื่องราวเหมือนมีอะไรที่ผูกมัดตัวเองมีอะไรที่บอกว่ายังต้องแบบประคับประคองต้องทำทั้งหน้าร้านทำทั้งหลังร้านทำทั้งออฟไลน์ทำทั้งออนไลน์อะไรประเภทนี้ค่ะหรือว่าแบบเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรนะเป็นความวุ่นวายหรือเป็นความเกี่ยวพันกับสมาชิกในครอบครัวหรือว่าบริวารที่อยู่ภายใต้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องบอกว่าคุณสามารถประคับประคองไปได้นะคะโดยเฉพาะในช่วงนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองถ้าใครต้องดูแลคนเจ็บป่วยหรือต้องพาไปโรงพยาบาลนะคะหรือว่าคอยติดตามอาการหรือว่าต้องเป็นธุระในการดูแลให้ก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับตัวคุณอ่ะอาจจะมีหลายอย่างต้องต้องจัดการเพราะนั้นมันจะมีหลายเรื่องให้เราต้องดูแลอาจจะต้องเลือกวิธีการเช่นใช้กระบวนการใหม่เช่นจัดส่งยาทางบ้านกลับบ้านอะไรเงี้ยคือไม่ต้องรอนานหรือว่าลักษณะของการแบบเอ่อ อาจจะมีบางบ้านนะคะที่ใช้การแบบวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอในการรักษาลักษณะแบบนี้คือมันมีมันมันมีเรื่องให้ทำเยอะแยะหลากหลายหลายสิ่งหลายอย่างแล้วมันก็เลยต้องเหมือนกับเปลี่ยนกระบวนการวิธีการทำเพื่อให้มันเข้าสู่ หนึ่งประหยัดเวลามากขึ้นสองลักษณะเหมือนกับว่าย่อโลกเข้ามาหรือว่าทำให้เหมือนกับคุณมีเวลาไปทำอย่างอื่นมากขึ้นอ่ะเพราะว่าถ้าดูจากพลังงานนะคืองานเก่าหรือเรื่องเก่าๆหรือภาระเดิมๆยังต้องทำอยู่แล้วก็ตัวคุณก็มีสิ่งใหม่มีช่องทางใหม่หรือมีอะไรใหม่ๆที่คุณอยากทำมีโอกาสดีๆที่เข้ามามันเป็นภาวะของการประคับประคองแล้วก็ต้องดูแลอันนี้บางคนอาจจะหมายถึงคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านที่ต้องทำทั้งงานบ้านงานราษฎร์และงานหลวงลักษณะเหมือนว่าคนแบบบางทีคุณอาจจะมีธุรกิจอยู่แล้วตัวนึงหรือคุณทำงานประจำอยู่แล้วคุณอาจจะมีโอกาสหรือช่องทางในการไปทำอย่างอื่นมันก็เลยทำให้เหมือนกับช่วงนี้มันเป็นเรื่องยุ่งเป็นยุงตีกันเพราะนั้นเราก็ต้องเหมือนประคับประคองแต่ละอย่างให้ผ่านไปให้ได้แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคุณน่ะคือทุกอย่างมันต้องใช้พลังกายของคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะยังต้องยังเตือนเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของการดื่มน้ำการกินข้าวให้ตรงเวลาหรือการพักผ่อนหรือการดูแลตัวเองให้ดีเพราะถ้าเกิดเกิดถ้าบอกว่าถ้าเกิดดูแลตัวเองดีแล้วเนี่ยโอกาสหรือช่องทางหรือสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่อ่ะมันจะไปต่อเนื่องได้แล้วมันสามารถจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองในตอนนี้คือเรื่องของการดูแลสุขภาพเพราะว่าสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญกับการขับเคลื่อนในเวลานี้นะคะพลังงานถัดมาจะบ่งบอกถึงว่าวันนี้อาจจะมีช่องทางหรือมีโอกาสหรือว่ามีเรื่องราวบางอย่างเข้ามาในในเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนที่เพิ่งจะเขาเรียกว่าอันนี้เป็นพลังงานเฉพาะสำหรับคนที่ ว่างงานอยู่ คนที่กำลังหางานอยู่ หรือคนที่กำลังมองหางาน อาจจะมีโอกาส มีช่องทาง มีหนทางอะไรใหม่ๆเข้ามา มีคนมาบอกข่าว หรือคนมามีคนมาชี้ชวน หรือมีคนมาชักนำ หรือมีคนมาบอกว่า เฮ้ย ตรงนี้มีงาน หรือชวนให้ไปทำนู่นทำนี่ อยากให้คุณเปิดใจให้โอกาสนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเปิดใจไปลองเรียนรู้ แล้วก็ไปลองศึกษาดู เพราะว่าพลังงานขึ้นมาเป็นลักษณะที่แบบว่ามันเหมือนจะเป็นโอกาส เขาบอกว่ามันเป็นช่องทางลองแบบไปเรียนรู้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไม่แน่อาจจะเป็นโอกาสดีที่เข้ามาทำให้เกิดภาวะที่เขาเรียกว่าการแบบเปลี่ยนหรือการพลิกสถานการณ์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไพ่บ่งบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ เขาเรียกนะ อย่าเพิ่งดับฝันตัวเอง อย่าเพิ่งแบบเหมือนกับ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ลองลองไปดูก่อน แล้วก็ให้โอกาสตัวเอง แล้วก็ปลดปล่อยศักยภาพและความสามารถของตัวเองออกมา บางทีอ่ะมันอาจจะทำให้คุณแบบได้เจอเจออะไรใหม่ๆในชีวิตก็ได้ค่ะ อันนี้พลังงานที่ที่ค่อนข้างชัดเจนนะ วันนี้การค้าขายหรือว่าวันนี้การการทำยอดเอ่อต้องประคับประคอง แต่ถือว่าหมอว่ามันก็มีหมุนเวียนเข้ามาค่อนข้างดีนะ เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกอะวันนี้อาจจะยุ่งมันก็เลยอาจจะเหมือนกับเก็บได้ไม่ไม่มากนะ หรือบางทีอาจจะมีการตกหล่นอะไรไปบ้าง แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลโดยภาพรวมก็ถือว่าดีเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบริหารเรื่องของเวลาเรื่องของกำลังคน หรือว่าดูแลเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะ จะได้สามารถที่จะ เอ่อทำทุกอย่างที่ต้องการได้นะคะ แล้วอย่างที่บอกนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สองในวันนี้นะคะ ก็คือต้องบอกว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ในการจบบางสิ่ง เพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ หรือบางทีคุณอาจจะหันหลังบางอย่าง เพื่อไปศึกษาหรือเรียนรู้หรือว่าหาหนทางอะไรใหม่ๆไพ่บอกว่าในวันนี้นะคะ การเปิดใจและในเรื่องของการให้โอกาสตัวเองกับการได้พบเจอในสิ่งดีๆเหล่านั้น เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ลองเขาบอกว่าคุณอาจจะไม่เชื่อในศักยภาพความสามารถว่าคุณทำได้นะ แต่ต้องให้ลองไปทำก่อนแล้วเปิดใจก่อน คุณอาจจะค้นพบว่าเฮ้ยเนี่ยคือสิ่งที่คุณตามหามานานก็ได้ เออเนาะอ่ะ โอ้โห จริงไพ่บอกว่าอะไรที่ไม่เคยทำอ่ะเราต้องเรียนรู้อะไรที่ไม่เคยกินเราต้องลองกินอะไรที่เราไม่เคยใช้เราต้องลองใช้อะไรที่เราไม่เคยลองทำเราต้องลองทดลองดูมันอาจจะทำให้เราได้เกิดโอกาสได้เกิดช่องทางเกิดการเรียนรู้แล้วที่สำคัญคือตัวเราเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ตอบได้ดีที่สุดว่าชอบหรือไม่ชอบบางทีสิ่งที่เราเคยมองข้ามสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะทำได้มันอาจจะเป็นอาชีพที่ดีหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบอาจจะเป็นศักยภาพความสามารถในอีกด้านหนึ่งนะคะที่แบบเราไม่เคยคิดมาก่อนแล้วมันจะทำให้วันหนึ่งวันข้างหน้ามันจะทำให้เราได้ไปตามฝันตามสิ่งที่เราต้องการก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งปิดกั้นสิ่งที่เป็นตัวตนสิ่งที่เป็นความสามารถนะคะให้โอกาสสิ่งที่เข้ามาในชีวิตได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักกับเขาก่อนไม่แน่เขาอาจจะมีคำตอบที่ดีให้กับเราในอนาคตก็ได้ค่ะวันนี้ส่งกำลังใจให้คนที่เลือกไพ่ในกองที่สองที่มีอะไรใหม่ๆเข้ามาหรือกำลังอยู่ในการคิดที่จะตัดสินใจที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆลองดูก่อนค่ะลองเรียนรู้ลองดูลองเปิดใจลองก้าวเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นสักสักก้าวหนึ่งบางทีมันอาจจะตอบโจทย์ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่สำหรับคุณค่ะแล้วพบกันใหม่กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick a Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์สามเก้าสองหกนะคะถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่แปดดาบค่ะ แปดไม้เท้าค่ะ Judgment ค่ะ หกดาบ แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ เขาบอกว่าวันนี้ปัญหาบางอย่างจะมีทางออก จะมีทางแก้ไขให้ไปต่อได้ หรือว่าจะมีหนทางนะคะ ในการซิกแซกในการที่จะทำให้ทุกอย่างค่ะ มันสามารถที่จะประคับประคองหรือว่าผ่านไปได้ เพียงแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ต้องรู้ก็คือว่า ทางออกหรือวิถีทางที่จะเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้คือการยอมรับความเป็นจริง หรือการเข้าใจในความเป็นจริง หรือการรับรู้ในข้อเท็จจริงในตรงนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามในวันนี้บางอย่างคุณอาจจะต้องเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อเข้าใจความจริงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ยอมรับความจริงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ มันถึงจะไปต่อได้ หรือบางทีเนี่ย เขาเรียกว่าสรุปได้บทสรุปที่แน่ชัด แล้วก็เหมือนกับทำให้คุณเนี่ยประคับประคองหาลักษณะวิถีทางแก้ไข หาตัวเสริม หาตัวช่วย หาสิ่งที่เข้ามา แล้วก็ทำให้ชีวิตอะหรือทุกอย่างมาดำเนินต่อไปได้ เขาบอกว่าความอึดอัดหรือความทุกข์หรือความเครียดหรือว่าภาวะปัญหาต่างๆค่ะ มันจะค่อยๆคลี่คลาย มันจะไม่ใช่ลักษณะของการพลิกนะ มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าโอเค ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ชัดเจนมากขึ้น หรือว่าอาจจะเกิดความภาวะความใจเย็นลง หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สบายใจมากขึ้น แล้วก็ค่อยๆประคับประคองหาทางออก บางคนอาจจะต้องออกจาก safe zone หรือออกจากความรู้สึกเดิมๆ หรือออกจากเรื่องเดิมๆ หรือ หรือออกจากสิ่งที่แบบติดอยู่ในนั้นอะอยู่ตั้งนานแล้วอยู่ในใจอะคือต้องเอาออกนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ บางทีบางคนอาจจะบอกว่า กลัวการย่างก้าว หรือว่าไม่มั่นใจว่า ถ้าเราตัดสินใจออกจาก safe zone หรือออกจากสิ่งที่เราประคับประคอง สิ่งที่เราคิดว่าดีแล้วเนี่ย แล้วเราออกมาเนี่ย เรามั่นเรากลัวว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า มันจะโอเคจริงไหม มันจะใช่จริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะทำให้ให้เราประสบความสำเร็จจริงไหม วันนี้ไพ่บอกว่าถ้าสิ่งสิ่งนั้นนะมันเป็นทางออกอีก มันเป็นวิธีทางออกวิธีทางหนึ่งที่จะทำให้เราได้เดินย่างก้าว หรือทำให้เราอะได้พบเจออะไรใหม่ๆ หรือว่าการออกจาก safe zone ในตรงนี้มันทำให้เราเหมือนกับได้เปิดโลกใหม่ ไพ่เขาบอกว่าคุณควรทำนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบางสิ่งบางอย่างที่เราประคับประคองอยู่หรือบางทีเรากลัวอยู่ในเนี้ย แล้วเราก็สร้างสร้าง safe zone ของตัวเราเองอ่ะ มันทำให้เราไม่ได้เรียนรู้ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่า คือเหมือนไพ่อาจจะพูดบอกว่าถ้าคุณอยู่ใน safe zone คุณก็จะอยู่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณย่างก้าว คุณจะมาเรียนรู้ในเรื่องของชีวิตใหม่สิ่งใหม่ๆ แน่นอนมันไม่มีใครตอบได้หรอกว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะเป็นยังไง แต่การย่างก้าวทุกๆการย่างก้าวของคุณน่ะมันจะเต็มไปด้วยสตินะ มันจะเต็มไปด้วยความความระมัดระวัง แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะทำให้คุณน่ะเหมือนกับได้พบเห็นอะไรใหม่ สิ่งเหล่านี้อาจจะมามาประยุกต์ มาประคับประคองหรือมาทำให้คุณน่ะได้เกิดอะไรใหม่ๆในชีวิตตามมาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่กำลังคิดนะคะ คนที่กำลังหาทางออก คนที่กำลังมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ จะไปยังไงต่อดีนะ หรือจะคิดยังไงต่อ บางทีต้องเหมือนกับคิดนอกกรอบบ้าง หรือบางทีคิดออกจากพื้นที่ หรือบางทีต้องคิดอะไรที่มันท้าทายความความใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองอะเหมือนกับสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเองอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า การที่จะออกจาก safe zone เดิมๆหรือว่าการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้เราต้องเอ่อ judgment เนาะคือต้องรู้จักแล้วก็ต้องเข้าใจแล้วก็ต้องเหมือนกับเอ่อถ่องเขาเรียกว่าถ่องแท้หรือว่าเอ่ออย่างน้อยอะค่ะคือเขาเรียกว่าอะไรนะรู้จักมันพอดีพอควรแล้วก็รู้จักมันในระดับหนึ่งที่เราจะทำให้เราสามารถที่จะกล้าที่จะก้าวเดินออกมาเนาะอ่าเนี้ยมันเหมือนต้องมี guideline ในชีวิตเพราะว่าบางทีไพ่บอกว่าการอยู่ในสิ่งเดิมๆหรือการอยู่ในพื้นที่เดิมๆใน safe zone เดิมๆของคุณน่ะมันอาจจะทำให้คุณเกิดความรู้สึกจริงๆเขาบอกว่าคุณไม่ได้เกิดความรู้สึกไม่ไม่ได้ทำให้คุณเกิดความรู้สึกหรอกมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดแต่ว่าไอ้ครั้งที่คุณจะก้าวออกไปแบบนอกพื้นที่ของคุณเนี่ยมันก็ทำให้คุณเกิดความรู้สึกหวาดกลัวดังนั้นเนี่ยบางทีวันนี้อาจจะต้องเหมือนกับลองศึกษามันจริงๆลองเรียนรู้มันจริงๆหรือว่าลองหยิบมันขึ้นมาดูจริงๆแล้วมันมันเป็นยังไงแล้วก็ลองค่อยๆก้าวออกมาหมอคิดว่ามันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันอาจจะทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆในชีวิตที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจแล้วก็มีกำลังใจแล้วก็มีความสุขหรือว่าเหมือนกับเกิดความท้าทายใหม่อะเขาบอกว่ามันเป็นวิธีหนึ่งในการจุดไฟให้กับตัวเราเองอ่ะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามนะจ๊ะอ่ะ โอ้โหเฮ้ยต้องเปิดโอกาสให้โอกาสตัวเองบ้างนะ เคลียร์สิ่งเก่าๆแล้วก็มองแบบเหมือนกลับมาเริ่มต้นน่ะคือกลับมาเริ่มต้นกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนึงแล้วก็บางทีภาวะในการมองเหมือนเด็กอ่ะก็คือจะทำให้มันจะมองทุกอย่างแบบโอเคง่ายๆ เอ่อตรงไปตรงมาเจอปัญหาอะไรก็แก้ตรงนั้นลักษณะแบบนี้แต่ทั้งหมดและทั้งมวลคือถ้าเราไม่ออกจากเหมือนกับเราไม่ออกจาก safe zone หรือเราไม่เราไม่คิดที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองอะหรือว่าแบบลองสิลองออกมาเอ๊ะข้างนอกเขาเป็นยังไงกันวิธีความคิดการใช้ชีวิตหรือว่าสิ่งที่มันเป็นเป็นยังไงเราอาจจะไม่ได้ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่มันคือการเรียนรู้ได้ถ้าไม่ลองออกมามันก็จะทำให้เราวนอยู่ในความรู้สึกในอารมณ์เดิมของเราตัวเองเราก็คิดของเราอยู่คนเดียวถูกปะแต่ถ้าเราออกมาบางทีมันทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้นทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นหรือรู้จักตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าพอเราได้คลายคลายความกังวลลงเราได้วางสิ่งที่เราวนอยู่ในตรงนี้ตั้งคำถามวนอยู่เงี้ยหาทางออกไม่ได้สักทีอ๋อคลายสิ่งนี้ลงไปเออบางทีมันอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในชีวิตหรือมันทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตมันยังง่ายขึ้นมีความสุขมากขึ้นก็ได้อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่กำลังคิดว่าจะไปต่อยังไงดีบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออไม่ happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลานี้เช่นงานไม่ไม่มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่ในตอนนี้แต่มันมีภาวะของความกังวลว่าถ้าออกไปตอนนี้กลัวจะไม่ได้ไพ่บอกว่าต้องลองค่ะวิธีการลองก็ต้องมีการวางแผนไง judgment คุณอาจจะลองยื่นใบสมัครลองเปิดโอกาสให้กับตนเองลองไปสัมภาษณ์นะคะลองไปเรียนรู้ลองไปทำอะไรใหม่ๆบางทีไม่น่าหรอกการได้ไปสัมภาษณ์หรือการได้ไปพบที่ใหม่ๆอาจจะทำให้คุณได้เขาเรียกนะได้ข้อสรุปในชีวิตว่าอยู่ที่เดิมมาดีละอืมแค่เราปรับตัวหรือว่าเอ้ยอยู่ที่เดิมมาดีละแค่เราลองปรับเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่านะเหมือนเหมือน เหมือนจูนความรู้สึกตัวเองอะค่ะ แล้วสุดท้ายเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุขหรือใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น ต้องลองออกมาก่อน พอออกมาแล้วไม่โอเคกลับเข้าไปใหม่ได้ แต่ถ้าคุณไม่ลองออกมา มันจะไม่ทำให้คุณได้เรียนรู้เลยว่าข้างนอกมันเป็นยังไง อ่ะ อันนี้ฝากไว้สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สามในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะทดลองอยากทำอะไร อย่ารอช้าค่ะ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่ได้รบกวนใคร ไม่ได้เกินกำลังความสามารถ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน และไม่ทำให้ตัวคุณเดือดร้อนนะคะ ลองดูค่ะ เพื่ออาจจะได้ไอเดียได้ความคิด ได้วิถีทางใหม่ๆ และจะทำให้คุณรู้สึกสนุกกับชีวิตมากขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ กับเรื่องเด่นวันนี้ Pick A Card ดวงรายวันของอิ่มอุ่นพยากรณ์ สามเก้าสองหก นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่สาม ที่ตอนนี้รู้สึกว่ามีพลังเหลือล้น มีไฟที่เหลือล้น แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อยากจะทำนั่น อยากจะทดลองแบบไหนอยากจะเรียนรู้อะไร ในโลกนี้ไม่มีกฎตายตัวค่ะ ขอให้คุณแค่กล้าปลดปล่อยศักยภาพ กล้าปลดปล่อยความสามารถลุกขึ้นมาทำ รับรองว่าไม่แน่คุณอาจจะได้พบวิถีทางใหม่ที่เป็นอะไรที่เป็นเฉพาะของตนเอง หรือว่าความสุขที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้แหละคือทางของเราก็ได้ค่ะ ส่งกำลังใจให้โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้าน create นะคะ หรือว่าคนที่ทำงานด้านเกี่ยวกับการใช้ไอเดียการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ลองออกจาก safe zone ของตัวเองลงมา ลองออกจากสิ่งเก่าๆ ลองออกจากวิถีทางเดิมๆ ที่เคยทำมาไม่แน่คุณอาจจะได้พบสิ่งที่มันมหัศจรรย์ของจักรวาลนี้ก็ได้ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ